เจ้านายคะ
มาทำไมถึงนี่เนี่ย ก็บอกแล้วไง เดี๋ยวเซ็น เดี๋ยวจ่ายให้ เดี๋ยวไปหาฉันที่ห้องทำงานก็แล้วกัน
มีอะไรกันเหรอ
อ๋อ ค่าผลไม้ของสิ้นเดือนนะคะ
นี่ยังสิ้นเดือนอยู่อีกเหรอ นี่มันต้นเดือนแล้วนะทำไมยังไม่จ่ายเงินให้เขาไปอีกอะ คุณตรวจสอบดูที่ว่าตัวเลขถูกต้องไหมแล้วรีบๆจ่ายเข้าไป
ช่วงนี้งานเยอะจะตาย วางใจเถอะนะงานที่คุณสั่งฉันจะจัดการให้เรียบร้อย ยาดา เดี๋ยวไปหาฉันที่ห้องทำงานก็แล้วกัน ฉันจะจัดการให้ ไม่รู้จักกาละเทศะซะเลย ฉันกำลังคุยธุระอยู่กับผู้จัดการ ไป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 
แต่ว่าไปหาที่ห้องหลายครั้งก็ไม่เคยเจอสักครั้งเลยนะ
ยาดา ผมไม่รู้หรอกนะว่าตัวเลขมันเท่าไหร่เดี๋ยวคุณไปเบิกเอากับการเงินเดี๋ยวผมจะโทรไปบอกเขาอีกทีหนึ่ง ฮัลโหล ฝ่ายการเงินใช่ไหม เดี๋ยว คนส่งผลไม้จะไปเบิกตังค์นะ ผมไม่รู้หรอกว่ายอดมันเท่าไหร่ เดี๋ยวคุณช่วยจ่ายเขาไปสักทีหนึ่ง ฝ่ายบุคคลใช่ไหมไม่ต้องให้หญิงมาอยู่ฝ่ายจัดซื้อแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหาคนใหม่มาแทน
คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงอะคะ
ก็ไม่ได้หมายความว่าอะไรหรอกครับ เรื่องที่ต้องรีบทำก็ควรรีบทำอย่ามัวชักช้า ผมขอเตือนคุณนะ ต่อไปรู้จักเห็นใจคนอื่นบ้าง